ในนามของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ขอชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของบัณฑิตทุกท่าน ที่สำเร็จการศึกษาและเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีพุทธศักราช 2564 ถือเป็นความสำเร็จและความภาคภูมิใจต่อตัวบัณฑิตเอง ต่อครอบครัว คณะและมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นอย่างยิ่ง ในระหว่างที่บัณฑิตศึกษาเล่าเรียนที่คณะ พวกเราบุคลากรและคณาจารย์ของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อสนับสนุน เพื่อดูแลให้บัณฑิตของเรานั้นมีความพร้อมมากที่สุด มีศักยภาพด้านวิชาการ มีศักยภาพด้านจิตใจ มีศักยภาพทุกๆด้าน เพื่อที่จะออกไปประกอบอาชีพ ไปทำงาน ด้วยความพร้อมมากที่สุด ด้วยศักยภาพที่จะไปใช้ความรู้ในการสร้างประโยชน์แก่องค์กรและสังคม ในนามของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี พวกเรารู้สึกปลื้มปิติ และมีความภาคภูมิใจกับบัณฑิตทุกท่าน และขออำนวยพรให้บัณฑิตประสบความสำเร็จ มีความสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา มีความเจริญรุ่งเรือง สิ่งใดที่เป็นความคาดหวังก็ขอให้มุ่งมั่นทำอย่างเต็มที่อย่างเต็มใจ ทุ่มเทแรงกายและแรงใจ และก็ขอให้ประสบความสำเร็จในด้านอาชีพ ด้านการงาน ด้านครอบครัว และก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ อย่าลืมค่ะ เราต้องกลับคืนสู่สังคมนะคะ สิ่งดีๆ สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ก็ขอให้ได้ทุ่มเทแล้วก็ได้ช่วยเหลือเพื่อที่จะเป็นบัณฑิตที่เป็นความภาคภูมิใจ และเป็นผู้ที่ทำชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นต่อไปค่ะ